สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสำหรับชาว Ragnarok Rebirth วันนี้ครับผมพาเพื่อนนะครับไปทำคอนเทนต์ในส่วนของเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงในการขนส่งครับเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าระบบสัตว์เลี้ยงในการขนส่งเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต้นไม้พรสวรรค์นะครับซึ่งไอเดียของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะในการฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดเหมืองเก็บสะสมไล่ล่านะครับหรือไม่ว่าจะเป็นระบบ craft ต่างๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะทำไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเอาล่ะใครที่มีไอเดียอะไรครับผมในการนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับและช่วยกันหาข้อมูลสำหรับเกมนี้นะครับ Ragnarok Rebirth อย่าลืมครับคอมเมนต์ที่ใต้ลิงก์คลิปและวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูระบบขนส่งครับว่าเราจะขนส่งอะไรดีเราจะขนส่งอะไรได้บ้างและทำอย่างไรให้มันได้ผลประโยชน์และสิ่งที่จะตามมาได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับอัพอย่างไรให้ถูกวิธีและเราเนี่ยจะสามารถฟาร์มของและอัพเลเวล craft ของเราเนี่ยไปได้สูงขนาดไหนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับเอาละครับทีนี้เราจะมาพูดในส่วนของต้นไม้พรสวรรค์ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆสำคัญเลยนะครับซึ่งผมจะพูดทุกสายเลยนะครับว่าเราควรอัพอะไรนะครับและทีนี้เนี่ยผมจะพูดว่าถ้าเราอัพไปแล้วนะครับเราอัพผิดเนี่ยเราควรที่จะ refresh นะครับซึ่งมันสามารถรีแต้มได้นั่นเองครับซึ่งในการรีแต้มนะครับเราก็สามารถรีแต้มได้2 วันต่อ 1 ครั้งนั่นเองครับแต่ผมแนะนำเลยนะครับให้เราเลือกกันไปก่อนว่าเราจะไปสายไหนก่อนนะครับอันดับแรกนะเอาล่ะทีนี้นะครับถ้าผมจะทำในส่วนของไล่ล่านะครับเพราะว่าอยากจะได้ของไปขายด้วยและก็ของมาทำตัวด้วยนะครับผมค่าพลังชีวิตเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับตรงนี้นะถ้าเรานะครับไล่ล่าเสร็จปุ๊บ 6% เนี่ยมันจะคืนค่าพลังชีวิตนะครับ1วันเนี่ยเราไม่ได้เล่นอะไรบ่อยหรอกนะครับผมแต่ว่าค่าพลังเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะยิ่งค่าพลังเราเยอะนะครับเราก็จะส่งของได้แบบว่าหลายครั้งนั่นเองนะครับผมเอาล่ะทีนี้นะครับต่อมาเราจะอัพอะไรต่อนะครับอันนี้ผมอัพเต็ม5เลยนะครับผมนี่นะผมอัพเต็มขีดสุดเลยนะครับตรงนี้มันก็จะกลายเป็นนะครับ 30% ของค่าพลังชีวิตที่มันจะคืนมาครับก็คือแบบโอ้โหเยอะแล้วนะ 30% นะครับของค่าพลังนะสมมติว่าเราส่งไป 1,000 นะครับของค่าพลังชีวิตเราก็จะได้คืนมาตั้ง 300 เลยนะครับอันนี้คุ้มนะถ้ามันติดนะครับโอกาส 10% โอเคครับต่อมาเนี่ยเราจะเลือกอะไรต่อมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น3สายอาชีพครับให้เราเลือกอาชีพของเราก่อนครับว่าเราเล่นอะไรนี่ให้เราติ๊กดูเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าแท่งเหล็กตรงนี้เนี่ยมันใช้ในการ enchant นะครับ 46ถึง90 นะครับเลเวลนะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่า Swordsman นะครับกับ Merchant นะครับก็คือพ่อค้ากับนักดาบนะครับหรือ Knight นะก็จะใช้ในส่วนของปะการังนะครับในการ craft นั่นเองครับต่อมาครับก็คือจะเป็นในรูปของแหวนนะครับก็คือเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับสามารถ enchant อุปกรณ์นะครับสาย mage และก็พระนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ใช้หอยนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราเลือกอะไร อันนี้โจรนะครับกับ archer เราก็เลือกปูนะครับโอเคครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเราจะไปใส่อะไร ถ้าสมมุติว่าผมเล่น Swordsman นะครับผมก็จะอัพปะการังนั่นเองครับผมก็ให้เราใส่เต็มเลเวล5เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะซึ่งโอกาส 25% นะครับมันจะได้รับในส่วนของปะการังเนี่ยเยอะมากขึ้นนั่นเองครับผมโอเคเราอัพไปเลยแล้วทีนี้นะครับเรามาดูในช่องนี้ละกันช่องนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยส่งของได้เพิ่มขึ้นอีก1ตัวนะครับ ก็ผมมองว่ามันก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะในการส่งเยอะส่งน้อยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะไปตันในส่วนของค่าพลังชีวิตอยู่ดีครับถ้าค่าพลังชีวิตของเราเนี่ยเราฟาร์มน้อยเราไม่ค่อยได้แบบว่าไปล่าขวดพลังชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบว่าสำคัญนะครับในการเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยส่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพสิ่งที่เราจะต้องอัพเนี่ยผมมองว่าขนาดหลอมเหลวนะครับมีโอกาส 5% ที่จะได้ของคืนหรือวัสดุคืนนั่นเองครับอันนี้เนี่ยผมมองว่าสำคัญมากๆครับผมติ๊กให้หมดเลยนะครับผมก็คือแค่2เลเวลนะครับมันก็จะเต็มแล้ว มันเป็นเพราะอะไรครับทำไมถึงสำคัญนะครับให้เราสังเกตว่าให้เราเข้ามาที่ระบบสร้างนะครับสมมุติว่าผมจะสร้างอันนี้นะ 5% นะครับของค่าหลอมเหลวมันติดนะครับผมมันจะคืนของมาให้เราเนี่ย 18% นะครับครับติดแล้วก็ได้คืนด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับการอัพนะครับผมต้นไม้พรสวรรค์ตรงนี้นะอันนี้เราต้องอัพอันนี้นะครับคุ้มและโอกาส 5% นะครับคืนมาให้ตั้ง 35% นะครับถ้าเราอัพเต็มเลเวล2โอเคไหมครับซึ่งปลานะครับมันก็จะเหมือนกันเลยว่าเราเล่นสายอะไรนะครับตรงนี้นะเวลาเราไป craft นะครับผมเนี่ยเล่นสาย Knight หรือ Swordsman นะครับผมก็จะอัพตรงนี้นะครับผมก็จะอัพเพิ่มเลยประมาณ5นะครับผมโอเคมันก็จะมีโอกาสนะครับในการได้รับนะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ 25% ก็จะมีโอกาส 25% นะครับจะได้รับในส่วนของอะไรเนี่ยแมวน้ำปะ แมวน้ำเพิ่มขึ้นนะครับต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับก็คืออันสุดท้ายนะอันสุดท้ายเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเอฟเฟกในการอัปเกรด skill นะครับ ประเภทอัปเกรดยิวนะครับของ pet เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 12% คือโอ้โหอันนี้ดีมากครับทีนี้นะครับผมจะให้เพื่อนดูนะครับว่าตัวสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยมันคืออะไรนะครับค่ายิวใช่ไหมครับที่เราอัพขึ้นเมื่อกี้มันจะเพิ่มให้กับสัตว์เลี้ยงอีก 12% นะครับก็คือค่ายิวเนี่ยมันคือผลตอบแทนนะครับหรือผลผลิตที่มันผลิตมานะครับมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับก็คือเอาง่ายๆก็คือมันจะได้รับผลตอบแทนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมค่านี้เนี่ยจะเป็นค่าหลักที่เราค่อนข้างสำคัญมากๆในการส่งของนะครับที่จะเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นเวลาเราจะสุ่มหาสัตว์เลี้ยงหรือเราสกัดนะครับแนะนำนะครับว่า ค่าเกณฑ์ค่อนข้างสำคัญมากๆครับหรือค่าสถานะ3หัวข้อนี้นะครับถ้าใครมีแบบ SSS แบบถ้าใครมี S บวกแบบนี้เนี่ยยิ่งค่อนข้างดีครับผมเพราะว่ามันจะได้ค่ายิวเนี่ยมันจะได้เยอะนะครับเห็นไหมค่ายิวตรงนี้เนี่ย 95% ครับมันค่อนข้างดีเลยนะครับเวลาเราจะส่งของนะครับผมตรงนี้เนี่ยค่าตอบแทนมันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองครับของที่เราได้มันก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับและหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วค่าโหลดคืออะไรค่าโหลดก็ตามความหมายเลยครับค่าโหลดเนี่ยมันก็คือ store นะครับ store ที่เราสมมุติว่าเราจะไปขุดแร่ใช่ไหมเราขนรถเข็นไปนะครับรถเข็นเราน้อยใช่ไหมมันก็ขนได้น้อยถ้าเราอยากจะเพิ่มขนาดในการบรรจุนะครับเราก็เพิ่มค่าโหลดให้กับมันนั่นเองครับมันก็จะเก็บของได้เยอะมากขึ้นแต่ไม่ได้แบบว่ามีโอกาสเก็บได้เยอะนะคนละอย่างนะครับคนละอย่างเลยเก็บได้เยอะแต่โอกาสน้อยมันก็มีค่าเท่าเดิมนะครับเราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องค่าโหลดเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะค่าพลังชีวิตนะครับค่าพลังชีวิตที่เราจะส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้าไปนั่นเองครับผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะอย่างนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าผมจะส่งสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับเพื่อความไม่งงนะอย่างนี้ครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้นานมากขึ้นนะครับเวลาเราไปส่งของนะมันก็จะเป็น90นะครับเห็นไหม90 นาที120 นาทีนะครับยิ่งค่าวิทย์เยอะเราก็สามารถส่งได้หลายนาทีเพิ่มขึ้นนั่นเองครับเห็นไหม ถ้าเป็น90เนี่ยทำไมมันไม่ให้ไปนะครับเพราะว่ามันบอกว่าค่าวิทย์ของสัตว์เลี้ยงไม่เพียงพอนั่นเองครับสมมุติว่าผมจะหาตัวที่ค่าวิทย์เป็น S นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะ อย่างเช่นเด็กนะครับเด็กนี่ยังไม่ถึงนะครับเด็กยังไม่ถึงนะตัวนี้ 4,800 นะครับผมโอเคเพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมครับและทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะดูในส่วนของค่าโหลดเนี่ยมันจะแจ้งตรงนี้ครับก็คือผลคาดการณ์นะครับอันนี้คือค่าโหลดนะเพื่อนๆสังเกตนะครับ 1,640 นะครับเห็นไหมครับค่าโหลดแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกันอันนี้ 1,286 นะครับก็คือค่าที่มันบรรจุได้นะครับผมถ้าสมมติเด็กนะครับ 1,338 ประมาณนี้นะครับก็คือค่าโหลดของมันนะครับที่เราจะสามารถส่งเข้าไปได้นั่นเองครับอันนี้ 1,500 นะเห็นไหมถ้าเรานะครับสกัดดีๆนะครับแบบว่าเน้นหาสัตว์เลี้ยงดีๆนะครับที่จะทำให้ค่ายิวเนี่ยตรงนี้มันเยอะนะครับเวลาเราส่งของมันก็จะได้เยอะนะครับถ้าตัวนี้เนี่ยสมมุติว่านะครับทีนี้ผมอยากจะไปสายไล่ล่าใช่ไหมผมอยากจะไป ไล่ล่าสำหรับปลานะครับปลาที่ราคาแพงสมมุตินะปลาที่ราคาแพงในตลาดณปัจจุบันนะปลาอะไรวะอยากจะได้ปลากระลังนะครับสายผมเนี่ยคือปลากระลังใช่ไหม ผมก็จะทำปลากระลังนะครับผมก็จะไปทำการบิวสัตว์เลี้ยงนะครับหรือไปฝึกฝนสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยต้องให้เรานะครับไปหา NPC นะครับที่มีชื่อว่า Advanced Master นะครับ Timer นะให้เราไปทำการฝึกฝนนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตัวนี้นะครับก็คือค่ายิวมันเยอะที่สุดที่เรามีอยู่นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะผมจะทำให้เพื่อนดูนะครับสมมุติว่ามันเยอะที่สุดแล้วผมอยากจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้เนี่ยมาเป็นส่วนของปะการังนะครับเราต้องเสีย800คริสตัลนะครับในการเปลี่ยนแต่โอกาส 40% นะก็ไม่ยากหรอกครับผมก็เปลี่ยนบ่อยอยู่นะครับเราก็กดอย่างนี้เลยครับจนกว่าจะได้ปะการังอันนี้ไม่สำเร็จนะครับไปอีก800เนี่ยได้แล้วนะครับอันนี้ก็ เราก็สามารถนำไปฟาร์มกับปลากระลังได้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับค่ายิวที่เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆพอจะเข้าใจนะครับทีนี้เรากลับเข้ามาครับในส่วนของการส่งของของเราแล้วกันนะครับอัพอะไรนะครับเราพอรู้แล้วใช่ไหมครับว่าค่านี้เนี่ยเราควรที่จะอัพมากๆนะครับและค่านี้เนี่ยมันเป็นค่าที่จะเอาไว้ใช้ลงดันนะครับจะมีโอกาส 30% ที่จะได้รับของรางวัลชัยชนะนะครับ1ใบนะเพิ่มนะอันนี้ก็สามารถไปใช้ในดันได้นะครับแต้ม point ของเราเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่3แต้มนะครับเราก็จะเอาไปลงกับตัวไหนก็ได้นะครับถ้าเราอยากไปลงกับปูก็ได้นะครับผมหรือหอยก็ได้แล้วแต่เรานะตรงนี้ไม่ผิดนะครับผมสายขุดละกันนะครับสายขุดนะสมมุติว่าเพื่อนๆเลือกสายขุดเพื่อนๆจะเลือกอะไรนะครับอันดับแรกเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับก็เอาค่าพลังชีวิตคืนนะครับค่าพลังชีวิตคืนนะครับอันที่2เนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับไปเลือกสายตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำ refine สายอะไรนะครับก็ไปลงอันนั้นแหละนะครับทุกคนนะมันเขียนบอกอยู่แล้วนะครับในตัวครับคือสายอะไรนะครับอย่างเช่น Oracle นะครับหินก้อนนี้เนี่ยมันใช้สำหรับ Swordsman นะครับกับ Merchant นะครับผมก็ประมาณนี้นะตรงนี้เนี่ยก็ใช้กับโจรแล้วก็ Archer นะครับธนูนะตรงนี้ก็ใช้กับ Mage และก็พระนะครับมันก็แตกต่างกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็เพื่อนๆไปดูกันเองนะว่าเพื่อนเนี่ยสายอะไรนะครับโอเคช่องที่3ก็อย่างที่ผมบอกครับอันนี้ก็คือ load เนี่ยถามว่ามันสำคัญหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกนะครับ load ผมมองว่ามันไม่สำคัญนะเพราะอย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปนะครับว่าค่า load เนี่ยมันคือค่าบรรจุนะครับ store ของรถเข็นของเรานะครับอยากจะให้มันกว้างขึ้นอ่ะ ก็ไม่สำคัญนะครับสำหรับผมแนะนำว่าให้เรามาอัพตรงนี้ดีกว่ามีโอกาส 5% ที่จะได้ของคืน 18% นะครับถ้าเราอัพเต็ม5เนี่ยเท่าไหร่อ่ะมันก็เยอะอยู่นะ 30% นะครับที่จะได้คืนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ในส่วนของหินก็เหมือนกันครับไปเลือกเอาว่าเราเนี่ยคราฟหินของสายอะไรของเรานะครับนี่นะตรงนี้ไม่ยากครับผม พอเราจับจุดได้แล้วเราก็จะคิดว่ามันง่ายนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับถามว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนหอการค้านะครับเพื่อนก็จะเห็นนะครับที่เราทำกันทุกวันนะครับในตรงกิจกรรมนะก็คือการส่งของนั่นเองครับส่งออเดอร์ตรงนี้แหละครับอันนี้คือหอการค้าครับผมเห็นไหมหอการค้าก็คือถ้าเราทำ active ใน1วันในการส่งของเราก็จะได้ของรางวัลพวกนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มมานะเกี่ยวนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับอารมณ์เดียวกันเลยถ้าเราจับจุดได้แล้วเราจะเข้าใจแล้วนะครับว่าเราควรอัพอะไรอันแรกครับก็คืนค่าพลังชีวิตนะครับอันนี้ก็ดอกไม้ของเพื่อนๆนะว่าสายอะไรนะครับก็อัพให้มันเต็มไปเลยว่าเพื่อนเนี่ยใช้ทำสายตัวเองคือตัวไหนนะครับและต่อจากนั้นครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะเลือกอะไรใช่ไหมครับให้เรานะเลือกตรงนี้ครับโอกาส 5% ในการคืนวัสดุนะครับในการคราฟนั่นเองครับผมถ้ามันติดนะโอกาสนะครับไม้ก็เหมือนกันครับให้เราเลือกตามสายว่าเราเล่นสายอะไรนะครับตรงนี้นะ ไม่ยากเห็นไหมครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับความเร็วในการฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้น7เปอร์ตรงนี้ครับผมอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะถ้าใครเล่นสายเก็บพืชนะครับเพราะว่ามันจะฟื้นฟูค่าตรงนี้ครับผมเห็นไหมข้างบนเนี่ยเลขข้างบนเนี่ยฟื้นเยอะมันฟื้นเร็วนะครับพอมันฟื้นเร็วแล้วก็มีค่าตรงนี้เนี่ยไปส่งออเดอร์นั่นเองครับไอเดียนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเอาสัตว์เลี้ยงส่งของสินค้านั่นเองครับผมฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ